โถหนูชีวิตของ Taara ในดินแดนเปลี่ยวร้างแห่งสมองก็ประมาณนี้แหละจ้าเราคือคณะตั้งแต่เริ่มเกมมาก็แทบจะไม่มีใครมาเยือนเลนของเจ๊เลยมันพ้นจะกลายเป็นว่าเจ๊ถูกนางฟลอเรนติโนเข้ามารำจนขิดไปคาป้อมแถมหลังจากนั้นไม่กี่นาทีต่อมาด้วยความที่เลนล่างแตกก่อน carry กับ sup ที่ฝั่งตรงข้ามจึงสลับเลนแล้วมาดันเลนเจ๊แทน ซึ่งดูเหมือนที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องการที่จะได้ป้อมนี้ให้ชัวร์ๆว่าแล้วนางฟลอเรนติโนจึงเข้ามาร่วมวงในการ dive ป้อมนี้ด้วยแน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามย่อมได้ป้อมไปดีที่ mage พอมดเท่าเข้ามาช่วยเจ๊รับ fight แถมยังสามารถสวนกลับจนเกือบจะปิด kill ฟลอเรนติโนไปได้โอ้ยเชื่อใจจังหวะนี้เจ๊อุตส่าห์ใช้ execute ปิด kill ฟลอเรนติโนนางกับดันมีแข็งก็เลยรอดตัวไป ด้วยเหตุนั้นเจ๊ก็เลยยังไม่ทันได้ล้างแค้นสักทีแต่ไม่เป็นไรจ้าว่าแล้วเกมก็เลยดำเนินต่อไป จนกระทั่งจังหวะนี้เจ๊เห็นอันอินก็ไปเปิด fight ได้สามารถ stun นาตาย่าได้ซึ่งไอเรามันก็ดันมี ulti อยู่พอดีดูจาก minimap แล้วเพื่อนกำลังจะมาเติมดังนั้นแล้วงานรอซื้อ ultimate skill ของทีมฝั่งตรงข้ามจากเจ๊จึงเกิดขึ้นหลังจากนั้นพวกเราถึงค่อยเริ่มต้น team fight ของจริงมันเริ่มต้นจากการที่หยานเปิด ulti เข้าไปรำตอนที่เจ๊จะกระโจนเข้าไปร่วมซ้ำจนสามารถย่ำกระหม่อมและปิด kill นาตาย่าและยอนไป double kill ของตัวเองไปได้ ว่าดีใจอยู่ได้ไม่นานนักตอนนี้ skill ก็จ่ายออกไปหมดแล้วจ้าเลือดเจ๊ก็เหลือน้อยเท่าขี้หมางานนี้จะรอดไหมล่ะจ๊ะก็ไม่รอดนะสิถูกนาครอสตามเข้ามาปิด kill นี่ที่จุดนี้หยานตามมาเอาผู้กันตบหัวนาครอสกลับบ่อไปได้เหตุนี้เองเจ๊จึงสามารถนอนตุยได้อย่างสงบสุขคนที่จะได้ฟินแบบจุกๆเพราะหลังจากนั้นใครจะไปคาดคิดว่าขณะที่พวกเรากำลังจะ dive เลนกลางนั้นด้วยความมั่นของฟลอเรนติโนที่กะจะเข้ามารำปิด kill แวนจึงพลาดท่ากลายเป็นถูกเจ๊ปิด kill นางไปแทน และแล้วในที่สุดความแค้นของเจ๊ที่ถูกนางเข้ามารำจนขิดไปคาป้อมก็เลยถูกตอบแทนด้วยประการฉะนี้โดยหนูจ้าสิ่งที่พวกเจ๊ทำลงไปนั้นไม่ได้เรียกว่าหมาหมู่เรียกว่าการกรูเข้าไปทำงานเป็นทีมต่างหากจ้าโอเคพอหลังจากนั้นเห็นว่าทู่ซีไปก็ไม่ได้ป้อมเพิ่มพวกเราจึงกะจะย้ายไปเริ่มตี dark เพราะว่าด้วยความที่เหลือไปเห็นนาตาย่าในพุ่มก่อนการทีมเจ๊ก็ไม่รอช้าเปิด ulti ยัดใส่หน้า แต่ทว่าไม่ใช่หน้าของนาตาย่านะจ้าแต่เป็นยอนผู้มาทีหลังต่างหากโหก็น่าสงสารยอนอยู่เหมือนกันนะจ๊ะก็นั่นแหละจ้าและแล้วทีมเจ๊ก็เลยสามารถเอา Dark Slayer ตัวนี้มาครอบครองได้อย่างง่ายดายอย่างที่เห็น โดยทีม mage เจ๊เลือกที่จะปล่อย dark เลนล่าง โดยขณะเดียวกันนั้น creep ก็กำลังดันเลนบนขึ้นสูง เจ๊กับแวนจะกะจะ dive ป้อมนี้เพราะว่าจังหวะที่เจ๊กะจะเข้าไปเช็คพุ่มฟลอเรนติโนก็ตุ้มเข้ามาปาดอกแล้วลำใส่จนสามารถปิด kill แวนไปได้ก่อนแน่นอนว่าหลังจากนั้นนางก็ไม่สามารถหนีพ้นผู้การมรณะของเทพหยานเราไปได้แล้วขณะพ่อหนุ่มฟอเรนยังไม่รอดแล้วอลิสที่ขาสั้นแค่นั้นจะรอดไหมล่ะจ๊ะก็ไม่รอดนะสิอะไรก็ตามทีมเจ๊ก็ยังคงไม่สามารถขึ้นมาใหญ่ของฝั่งตรงข้ามได้จะดำเนินไปจนถึงนาทีที่ God Slayer เกิดเพราะว่าหุ่นนี้เจ๊ไม่ลืมที่จะเปิดพุ่มก่อนซึ่งก็เป็นไปตามคาดจ้านางฟลอเรนติโนซุ่มรออยู่แต่เมื่อเห็นว่าทีมเจ๊กรวงเข้ามานางก็เลยล่าถอยไป แล้วหลังจากที่โซนพื้นที่ตรงนี้ได้ ประกอบกับการเช็คบน minimap ทีมของโมเจ๊จึงตัดสินใจที่จะเริ่มตี God Slayer ตัวนี้ ซึ่งทีแรกเจ๊ก็คิดว่ามันเสี่ยงอยู่เหมือนกันด้วยความที่หันไปดูบน minimap แล้วพบว่านาครอสของทีมฝั่งตรงข้ามกำลังยุ่งอยู่ที่เลนล่างเจ๊จึงคิดว่ามันน่าจะคุ้มที่จะเสี่ยงอยู่เหมือนกันและแน่นอนว่าสุดท้ายหยานของทีมเรานั้นก็สามารถเอา God Slayer ตัวนี้มาได้ โดยที่ฟลอเรนติโนเองไม่สามารถขัดขวางเอาไว้ได้เลยและใช่เราจะหนูหลังจากที่เราได้ God ตัวนี้ ทีมของเจก็เลยเรียกรวมกันแล้วตัดสินใจขึ้นมาอย่างของทีมฝั่งตรงข้ามแล้วก็สามารถขึ้นได้แล้วก็เป็นฝ่าย victory ไปในที่สุดเฮ้ยโอเคหนูงานนี้เจ๊ก็เลยโคตรโล่งใจ แบบชาติหนึ่งถึงจะได้เล่น offlane ทีแถมแมตช์นี้ดันเจอฟลอเรนติโนเป็นงานซะด้วย ทีแรกเจ๊เลยคิดว่าจะพาทีมซวยแพ้ซะแล้วนั่นพอเห็นผลออกมาแบบนี้เจ๊ก็เลยยิ้มแก้มปริไปเลยจ้ะเธอ